ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่26นะสิงหาคม 2568 นะครับ เช่นกันเช่นเดิมครับ วันนี้ก็ได้กลับมาจากประเทศลาวมา บ้านเกิดที่ชลบุรีนะ ผมกลับมาทีไรผมจะมาอัปเดต สวนไม้ป่าของผมนะครับ เรามาชมกันเลยนะ ที่เห็นนี่คือต้นยางนานะต้นประดู่นะ ในอายุ3 ปีนะครับกำลังโตงามเลยนะครับผม นี่คือยางนานะยางนาก็3 ปี ประดู่3 ปีนะ ยางนานี่ก็3 ปีตะเคียนนี่ก็3 ปีนะ ส่วนต้นยางนาที่เห็นนี่ต้นใหญ่ๆนี่ ในอายุ6 ปีครับ ดูต้นเล็กนี้ก็ ปีเดียวนะครับผม ส่วนต้นนี้ครับไม่โตเลยนะต้นเกี้ยมขนม3 ปีแล้ว โตได้เท่านี้ ไม่โตไม่ตุย อันนี้ก็มะค่าโมงนะ มะค่าโมง3 ปีนะ ยางนานี่ก็3 ปีครับต้นนี้ก็ถือว่าใช้ได้โตเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกอัญชันนะอัญชันขาว สีขาว ยางนาครับ3 ปี ต้นนี้ หินเทพามาปลูกได้แค่ อันที่3 เดือนนะโตใช้ได้ไหมนะ ต้นกระบาก ปากปีเดียวครับ ไปดูต้นนี้ก็ปีเดียวฮะตัดหญ้าแล้วกดว่า โดน ต้นเขาขาดนั่นก็แตกใหม่ เป็นพยอมนะ เราก็ปีเดียว ยางนาต้นนี้3 ปีนะครับ ไม่ โตเท่าที่ควรนะ ยางนาด้านหน้าก็3 ปีครับ ยางนาต้นนี้ฮะ6 ปีครับ ใหญ่ที่สุดในสวนแล้วครับต้นนี้ ต้นสัก สักนี่ก็6 ปีนะไม่ค่อยโตนะ เต่า3 ปีฮะ นี่ยางนา กลุ่มนี้ มีอยู่ด้วยกันประมาณ5 ต้นฮะ3 ปีครับถือว่าโตใช้ได้เลยนะครับ เป็นประดู่นะ ไม้บริเวณสวนหน้าบ้านนี่มีอยู่ทั้งหมดอยู่140ต้นนะ แล้วก็เป็นยางนานะ อันนี้ประดู่นะประดู่ป่า3 ปีใช้ได้นะ ยางนา6 ปี ส่วนนี้ก็3 ปีนะครับไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะอยู่ใกล้ยูคา ยางนานะ ประดู่นี่3 ปีครับประดู่นี่ ขุด ต้นกล้ามาปลูกฮะ นี่เป็นสะเดา เดาก็3 ปีเช่นกันนะ ยางนานะครับ เป็นประดู่ป่า นี่คือต้น ยมป่านะครับ ยมป่า อายุ1 ปีครับ ก็นี่คือต้นมะฮอกกานี มะฮอกกานี3 ปี แล้วก็นี้ประดู่ป่าครับประดู่ป่า นี่ก็เป็นยางนานะครับ อันนี้ ไม้แดงครับไม้แดงอายุ1 ปีครับ นี่จะมีต้น ผักหวานนะแซมอยู่ ดูนี่ก็1 ปีครับ นี่กอไผ่เขาได้ล้มมาทับต้นไม้แดง ก็เสียดายอยู่นะ อันนี้ ประดู่ป่า อันนี้เป็นต้น กระบาก บากปีเดียวนะ เดานี่3 ปีไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่คือต้นยมป่า1 ปีนะ มะฮอกกานี3 ปี มะฮอกกานีนี่ปลูกทั้งหมด9 ต้น ตุยไป1 ต้นเหลือ8 ต้น นี่ก็ สะเดานะ เป็นไม้พื้นๆนะจะปลูกมามี สะเดาก็ขุดมาปลูกไม่ได้ลงไม่ได้ซื้อสะเดาประดู่ไม่ได้ซื้อเลย ที่ซื้อมาก็มีพวกยางนาพวกนี้หินเทพา3 เดือนนะ ก่อนต้นตำแหน่งนี้จะเป็นต้นมะฮอกกานี มะฮอกกานีตุยไปหนึ่งก็เลยเอา สีเทพามาปลูกแซม ดูต้นนี้ก็โอ้งามใช้ได้นะ นี่ก็สะเดา ต้นนี้ก็ได้ล้มลงมาแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ตัดเขาออก สะเดาล้มก็มีต้นว่านะ นกปลูกให้นะ มาขึ้นแทนนะ ต้นนี้นะ อันนี้จะเป็นมหาด ปีเดียวนะครับ คู่กับมหาดนี่ก็เป็นกระท่อมก้านแดง อันนี้ก็คือต้นกระท่อมฮะ อยู่คู่กับต้นพยอมนะครับ นี่จะเป็นสะเดา นี่จะเป็นสวนกล้วยนะ นี่ก็จะเป็นอัญชันนะ ตอนนี้ นี่เป็นดอกดินนะ ดอก ออกช่วงฝนแรกนะ ออกดอกขาวๆเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยฮะ นี่คือลำไยบ้านครับ เนื้อหวาน เม็ดใหญ่ นี่คือต้นประดู่ป่า ต้นลำไยนะ นี่ก็มะฮอกกานี ส่วนต้นนี้ ปีอย่างแล้วไม่โตนะ ทำนองจะเป็นต้น ทำนองพวกสะแบงประมาณนั้น ไม่รู้ว่า มันชอบพื้นที่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ก็เป็น ยางนาครับยางนา3 ปีนะครับ อันนี้จะเป็นลำไยนะ นี่จะเป็นประดู่ป่านะ กับยางนานะ สะเดาฮะ ใบจะเหลืองนะต้นนี้ ประดู่ป่า นี่คือประดู่ ยางนาครับ เป็นประดู่นะครับแถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นประดู่หมดเลย ประดู่ยางนา สินเทพานะ ประดู่ป่า ก็ เช้าผมเช็คแล้วต้นไม้ที่อยู่ บริเวณหน้าบ้าน ของผมจะมีแค่140 ต้นนะ มีอะไรบ้างก็จะมี ต้นยางนาประดู่สะเดา มะฮอกกานี สินเทพา ยมป่า ไม้แดง ต้นสัก ต้นพยอมต้นกระบาก ก็ต้นมะค่าโมง รวมๆ อยู่ก็ 10 กว่าชนิดนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะ ประมาณ 9-20 นาทีนะ ก็ฝากกดติดตามช่องซูโม่กับปู่นพด้วยนะครับ จบจากคลิปนี้ไปก็เดี๋ยวก็จะไปทำงานที่หลวงพระบางที่ สปป.ลาว ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเดินท่องเที่ยวนะ แล้วก็การเที่ยวตามลำธาร เที่ยวตามทุ่งนานะครับ ครับ คลิปนี้ก็มาเที่ยวที่บ้านที่เกิดที่ชลบุรี ก็มาอัปเดตสวนไม้ป่าให้ชมกันนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ